ย่องมาเหรอ ขึ้นไหลแล้วนะ กำลังหาขาย สวัสดีนะคะ มารอบเย็นนะคะ มาแบบไม่ได้นัดพี่ๆไว้เลยนะคะ กับช่องแม่บ้านเซียนพระนะ เข้ากันมาแล้วนะคะ พี่ พี่ท่านใดเข้ามาเป็นท่านแรกสวัสดีด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องปักหมุดช่องทางติดต่อให้นะ พื้นดำดีหน่อย สวัสดีรอบเย็นนะคะ วันนี้น้องมาขึ้นไลฟ์สด stream สดให้นะคะสำหรับช่องของน้องนะคะแม่บ้านเซียนพระนะคะ เรารับประกันพระแท้นะคะ จะส่งของทุกๆวันนะคะ พี่ท่านใดนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ สามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวน้องถ่ายรูปเพิ่มเติมหน้าหลังข้างให้พี่ๆได้รับชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวปักหมุดช่องทางติดต่อให้นะ สวัสดีค่ะ คุณนิคม สวัสดีค่ะ ฝากพี่ พี่ๆนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดถูกใจด้วยนะคะ น้องไม่ได้ไลฟ์สดเป็นเวลาเลยนะ สวัสดีนะคะอ่ะอยากดูองค์ไหนเพิ่มเติม ภาพภาพชัดไหมคะพี่เสียงชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวน้องปักหมุดช่องทางติดต่อไว้ให้นะคะ ขอรูปเพิ่มเติมหน้าหลังข้างได้ทุกช่องทางเลยค่ะ มาไม่เคยตรงเวลาไม่เคยนัดเวลา เดี๋ยวกำลังจะเอาพระขึ้นให้นะ ตึ๊ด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 เอาเหรียญไหนที่เขาปิดไปแล้วเนี่ย คุกเข่าพ่อแดง สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้น้องมารอบเย็นให้นะคะ ไม่ได้มาไลฟ์สดกับพวกพี่ๆหลายวันเลย เต่ายังมีตรงนี้ น้องใส่ช่องทางติดต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ท่านใดนะคะ สนใจรายการไหนนะได้นะคะ ท่านใดไม่สะดวกนะคะ หน้าไลฟ์สดนะ ก็สามารถทักมาหาน้องได้นะคะ เดี๋ยวน้องปักหมุดช่องทางติดต่อไว้ให้นะ ทาง ไอ ดี ไลน์บ้านเขียวนะคะ ทำไมอันนี้ปักไม่ได้อะปักได้แล้ว เดี๋ยวเราเริ่มรายการกันเลยนะคะ วันนี้เหมือนเดิมค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ กับช่องแม่บ้านเซียนพระ รับประกันพระแท้นะคะ ช่องของน้องเล่นพระแท้พระดีตำหลักสากล ผิวเดิม องค์ไหนมีตำหนิตรงไหนนะคะ พี่ขอรูปเพิ่มเติมดูได้เลยทุกรายการนะคะ วันนี้เช่นเดิมค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มรายการกันเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาพระขึ้นมา จอจริงๆหน้าจอเราเล็กมาก ช่องทางติดต่อนะคะ มีให้พี่ๆได้ ติดต่อกันแล้วนะ นี่ ยี่สิบห้า มีสององค์ ไว้ข้างๆแล้วกัน อยากดูรายการไหนนะคะ บอกน้องได้นะคะ บอกน้องได้เลยนะ อยากรับชมองค์ไหนก่อนบอกกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอพี่ๆสักครู่หนึ่งนะ เผื่อพี่ๆยังไม่ถึงบ้านกัน หกโมงครึ่งแบบนี้ พี่ท่านใดยังขับรถอยู่นะคะ ค่อยๆขับนะคะ แต่อย่าให้ใครแซงเนาะ ค่อยๆขับ อย่าให้ใครแซงเนาะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านแล้วก็ขอสวัสดีพี่ๆที่รับชมย้อนหลังด้วยนะคะ ท่านใดยังไม่กดติดตามกันนะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่บ้านเซียนพระไว้ด้วยนะคะ ทุกวันน้องจะส่งของทุกๆวันนะคะ มีรอบเดินทางให้พี่ๆนะ อี เอ็ม เอส ในประเทศไทยน้องส่งให้ฟรีทุกรายการค่ะ ถึงถึงแน่นอน อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่องค์แรกกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับวันนี้ องค์กลางๆดีไหม องค์แรกกันหรือว่าหลวงพ่อทวด หลวงพ่อทวดเนื้อทองแดงดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มองค์แรกกันเลยนะขอบคุณสำหรับการถูกถูกใจด้วยนะคะ เปิดค่าการมองเห็นให้น้องหน่อยนะสำหรับทุกๆท่านนะคะ องค์นี้นะคะ ใต้ร่มเย็นเนื้อทองแดง นี่เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ รับประกันความแท้ผิวเดิมนะตำหลักสากลแน่นอนนะคะ ใต้ร่มเย็นนะเหรียญใต้ร่มเย็นนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ ปีสองหก องค์นี้เป็นบล็อกนอเนนนะคะ องค์นี้เป็นบล็อกนอเนนนะ นี่ ค่อยๆดูรายละเอียดกันไปเรื่อยๆนะคะ กับช่องน้องใหม่นะคะ ไลฟ์สด ยังไม่มั่นใจกันก็อย่าเพิ่งเช่าซื้อเช่าหากันนะคะ น้องแจ้งทุกครั้งนะ กดติดตามกันดูกันไปก่อนได้เรื่อยๆเลยค่ะ ใต้ร่มเย็นเนื้อทองแดง องค์นี้เป็นบล็อกนอนเนนนะคะ น้องเปิดไว้ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ สามพันห้าร้อย บาทนะสำหรับองค์นี้รายการนี้นะคะ น้องเปิดราคาให้พี่ๆได้ต่อรองราคาทุกๆท่านเลยค่ะ รับประกันพระแท้ขอรูปเพิ่มเติมไปพิจารณารายการพระเครื่องได้ทุกรายการเลยนะ สวัสดีพูดคุยทักทายกันได้นะคะ ท่านใดสะดวกพิมพ์ทักทายกันได้นะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะอ่ะสวัสดีค่ะคุณลุง สวัสดีพี่ๆทุกท่าน คุณลุงน้องหาให้แล้วนะ ปู่ทวดอะค่ะ ของคุณลุงอะมีองค์เดียว ไม่มีแล้วน้องหาน้องว่าจะแจ้งไปในช่องทางไลน์ก็ยังไม่ได้แจ้งคุณลุงไปวันนี้น้องหาให้แล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าเจอก่อนที่นัดกันเดี๋ยวยังไงน้องทักไปอีกทีนะคะ แต่ว่าน้องหาให้แล้วเนาะยังไม่เจอเนาะมีองค์เดียวเลยค่ะคุณลุง มาต่อกันด้วยนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะกรอบรูปน้องเปิดไว้ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะ องค์นี้กรอบรูปปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกค่ะ ได้คุณลุงหาได้ค่ะคุณลุง มันต้องค่อยๆดูทีละถุงไงน้องก็ไล่ดูให้อยู่แต่ว่าวันนี้ยังไม่เจอเดี๋ยวรอดูอีกสองถุงเผื่อไปอยู่ในนั้นค่ะ มีถ้าเจอยังไงเดี๋ยวน้องทักไปนะคะอ่ะห้ารอบพรรษามหาเมตตาบารมีสุสานไตรลักษณ์นะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะคะ เป็นเนื้อทองแดงเป็นกรอบรูปนะ น้องเปิดไว้ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ดูละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ยินดีนะคะ คุณลุงยินดีหาให้นะ พระแบบว่าได้มาก็แบ่งไปเก็บแบ่งไปบูชากันได้นะคะรับประกันพระแท้ทุกรายการนะคะสำหรับพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ยังไม่มั่นใจกันนะ ดูกันไปก่อนดูกันไปเรื่อยๆได้เลยนะสำหรับกรอบรูปหลวงพ่อเกษมเขมโกองค์นี้น้องเปิดไว้ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะอ่ะมีพี่ๆอยากดูองค์ไหนกันก่อนไหมเอ่ยมีพี่อยากดูองค์ไหนกันก่อนไหมคะไม่สะดวกนะคะสามารถนะคะทักมาได้นะคะกับช่องเซียนพระนะคะ ทาง ไอ ดี ไลน์นะทาง ไอ ดี ไลน์นะคะขอบคุณค่ะคุณลุงทาง ไอ ดี ไลน์นะมีหลวงปู่แหวนหนึ่งองค์ค่ะหลวงปู่แหวนรุ่นเราสู้นะคะเนื้อทองแดงเป็นดอเด็กอ้วนค่ะเป็นดอดอเด็กอ้วนปกตินะคะเหรียญขอบตรงนี้จะบางนิดหนึ่งนะคะเหรียญนี้น่าจะแบบว่าเขาตัดตัดขยับหรือว่าตอนพิมพ์ปั๊มอาจจะไม่ค่อยดีนะคะตอนพิมพ์อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่ารับประกันพระแท้แน่นอนนะคะองค์นี้น้องเปิดไว้ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะพี่ให้ดูย้อนหลังนะคะแคปหน้าจอทักน้องมาได้เลยนะทุกรายการนะคะเดินทางให้พี่ๆได้ฟรีนะ อี เอ็ม เอส ในประเทศไทยนะคะพื้นที่ห่างไกลไม่มีบวกเพิ่มค่ะองค์นี้นะคะหลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยแม่ปางจังหวัดเชียงใหม่ปีสองศูนย์นะคะสำหรับเหรียญเราสู้นะคะองค์นี้นะคะน้องเปิดไว้นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะต่อกันด้วยพระเกจิอาจารย์ดังสายเพชรบุรีนะคะคุกเข่านะคะหลวงพ่อแดงบล็อกสามชายปีหนึ่งเจ็ดค่ะเป็นบล็อกสามชายนะเป็นเนื้อทองแดงค่ะปีหนึ่งเจ็ดเหรียญคุกเข่าวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีนะคะองค์นี้นะคะรับประกันพระแท้ผิวเดิมนะองค์นี้นะคะน้องเปิดไว้นะ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ถ้าน้องไปเร็วเกินซูมเร็วเกินยังไงพี่บอกได้นะคะหรือว่าท่านใดสะดวกนะขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอรูปเพิ่มเติมได้ทุกรายการเลยนะคะอ่ะ องค์นี้นะคะน้องเปิดไว้ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สองพันห้าร้อย บาท เนื้อดินสีดำค่ะยี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะเนื้อดินสีดำนะ ปีพศสองพันห้าร้อยดูใบหน้าดูดวงตาดูปากกันก่อนนะสำหรับองค์นี้ค่ะเป็นเนื้อดินสีดำยี่สิบห้าพระฉลองยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะคะปีพศสองพัน ห้าร้อยนะคะพิธีดีพิธียิ่งใหญ่แน่นอนนะคะขอบคุณค่ะพี่สวัสดีด้วยนะคะคุณ อ่ะ ดูกันไปก่อนได้เลยจ้าดูกันไปก่อนได้นะองค์นี้น้องเปิดราคาไว้นะ องค์ดำนะองค์สีดำแบบนี้นะเนื้อแบบอย่างนี้เลยค่ะรับประกันพระแท้แน่นอนนะคะน้องเปิดไว้ สามพัน บาทค่ะ เป็นเนื้อดินสีดำนะคะ นี่ น้องเปิดไว้นะคะใบหน้าชัดเจนอยู่นะนิ้วมือเท้า น้องซูมเท้าให้ดูอย่างนี่คมชัดแบบนี้นะองค์จริงสวยนะคะสีดำเลยนะองค์จริงสวยนะน้องเปิดไว้ สามพัน บาทค่ะ แล้วก็ยี่สิบห้านะคะก็จะมีบล็อกหางหงส์บล็อกหางหงส์นะคะคุณเป็นบล็อกหางหงส์นะองค์นี้ ก็ไม่เงามากนะคะพี่องค์นี้ไม่เงามากนะ คิ้วโดนจมูกโดนนะคะปากยังสวยอยู่ดวงตาชัดเจน นี่องค์นี้ได้บล็อกหางหงส์นะคะน้องเปิดไว้ สองพันห้าร้อย บาท นี่หางหงส์ตรงนี้นะคะชัดเจนนะองค์นี้น้องเปิดนิ้วเท้ายังโอเคอยู่นะคะพี่เป็นเนื้อชินตะกั่วนะเขาจะแบบมียุบง่ายๆนะคะเรื่องการเก็บรักษานะองค์นี้น้องเปิดไว้นะคะ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ นี่ สองพันห้าร้อย บาทนะชอบอยากดูรายการไหนเพิ่มเติมนะคะพี่พิมพ์กันมาได้นะหรือขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะกับทุกรายการกับช่องแม่บ้านเซียนพระนะคะวันนี้น้องมาแบบไม่นานเหมือนเดิมเลยค่ะพี่ตอนนี้ขึ้นไลฟ์ได้สิบ สิบกว่านาทีแล้วไม่เกินครึ่งชั่วโมง เหรียญอาจารย์หนูวัดทุ่งแหลม เหรียญนี้แปดร้อยบาทค่ะ เหรียญอาจารย์หนูนะคะ วัดทุ่งแหลมจังหวัดราชบุรีนะคะเหรียญนี้นะคะ น้องเอาแปดร้อยบาทค่ะ เดี๋ยวน้องเปิดราคาให้ทุกองค์เลยแล้วกัน สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะกับช่องน้องใหม่นะคะฝากพี่ๆกดติดตามทั้งหมดไว้ด้วยนะคะ จะเจอไลฟ์สดกันบ้างถ้าติดตามทั้งหมดมันจะเด้งขึ้นนะคะพี่ องค์นี้แปดร้อยบาทค่ะ เต่าเจ้าสัว เต่าเจ้าสัวนะคะปีสามแปดนะคะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเป็นผู้จัดสร้างหลวงพ่อหริวรุ่นเจ้าสัวนั่นเองนะคะเป็นเนื้อทองแดง หลวงพ่อหลิว หลวงปู่หลิว รุ่นเจ้าสัว มาพร้อมกล่องนะคะ สำหรับองค์นี้มาพร้อมกล่อง จึ๊บ นี่ มีกล่องมาพร้อมนะคะ สำหรับองค์นี้นะ มีกล่องมาพร้อมนะ น้องเปิดไว้หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อยบาท หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ เหรียญพัดจีน ปีสี่ห้านะคะ จัดสร้างพร้อมเหรียญจำปีปีสี่ห้านะคะ อาจารย์อิฐวัดจุรามณีนะคะ เหรียญพัดจีนหรือที่เรียกว่าเหรียญแปดเซียนหรือเซียนทั้งแปดที่อยู่ด้านในนี่เองนะคะ พัดสิ่งไม่ดีไม่ร้ายนะคะ ออกไปนะ เขาใช้ในช่วงแก้ปีชงกันนะคะ สำหรับเหรียญนี้นะ หรือพี่ท่านใดนะคะ เดินทางนะ ก็สามารถมีไว้นะคะ ติดตัวติดรถได้นะ สำหรับเหรียญนี้นะคะ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะคะ เหรียญเซียนทั้งแปด หรือว่าเหรียญแปดเซียน เหรียญพัดจีนนะคะ อาจารย์อิฐวัดจุรามณีนะ เหรียญนี้นะคะ น้องเปิดไว้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ สำหรับรายการนี้นะ ทุกรายการนะคะ สามารถต่อรองราคาได้นะ สามารถต่อรองราคาได้นะคะ น้องส่งฟรี อี เอ็ม เอส ในประเทศไทย มีรอบเดินทางทุกๆวันนะคะ น้องตัดส่งของประมาณบ่ายสามนะ พี่ท่านใดยังไม่ได้เลขพัสดุนะคะ บอกน้องได้เลยค่ะ เจ้าสัวรุ่นสาม ปีห้าห้า รุ่นสามจะเป็นเขาเรียกว่าห่วงเชื่อมเนาะ รุ่นสามด้านบนจะเป็นห่วงเชื่อม องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงพิมพ์เล็กค่ะ เนี่ยเขาจะเป็นห่วงเชื่อมแบบนี้นะคะ เป็นพิมพ์เล็กวัดกลางบางแก้วนะคะ ใครอยากเป็นเจ้าสัว เจ้าสัวนครปฐมนะคะ เจ้าสัวอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ วัดกลางบางแก้วนั่นเองนะ องค์นี้มาพร้อมกล่องเหมือนเดิมค่ะ สำหรับองค์นี้น้องเปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาท จัดสร้างปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ สำหรับรายการนี้นะ ส่วนองค์นี้เป็นเจ้าสัวรุ่นหกค่ะ เจ้าสัวรุ่นหกนะ ผิวน้ำทองสวยๆ นัมเบอร์สี่หลักนะคะ มาพร้อมกล่องนะคะ เจ้าสัวรุ่นหกปีหกหก นี่ คุณปรับไฟให้เราหน่อยดิ ทำไมไฟเราไม่ไม่ดีเหมือนคุณเลย หรือว่าฐาน หรือว่ากล้องเราไม่ดีเธอต้องซื้อให้ใหม่ เจ้าสัวรุ่นหกนะคะ นัมเบอร์เจ็ดเจ็ดเก้าสองนะ งวดนี้ไหม งวดนี้ได้ไหม
ไม่ได้
เก้าสามไม่มีไง
เก้าสองก็ไม่มีครับ
เก้าสี่มีไหม เราชอบเก้าสี่นะ นี่องค์นี้นะคะ น้องเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกล่องนะ หนึ่งพัน บาทนะ ก็เก้าอะไรนะ เก้าสามไม่มี เก้าสองไม่มี แต่เราชอบเก้าสี่ ดูเก้าสี่ให้เราหน่อยได้ไหม องค์นี้น้องเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะ อ่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่าน หรือว่าใครยังไม่ได้นะ ตามครับ ตามครับ คุณลุง เก้าสามหาไม่ได้ไง น้องก็ เก้าสองพี่เป้บอกก็ไม่มีอีก Number อันนี้เก้าสองไงแต่ว่าน้องชอบเก้าสี่เดี๋ยวเดี๋ยวตามนะมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะคะแล้วเราจะไปอยู่วัดด้วยกันนะคะคุณลุง สวัสดีค่ะคุณปุ๋ยสวัสดีนะ <laughs> เนาะ ให้ดูเลยเนาะคุกเข่าหลวงพ่อแดงน้องเปิดไว้ สองพันห้าร้อย องค์ไหนที่น้องยังไม่ได้ขึ้นรายการให้เนี่ยหลวงพ่อคูณรับเสด็จ เหรียญหลวงพ่อคูณรับเสด็จนะด้านหลังเขาพิมพ์แบบนี้นะคะด้านหลังเป็นแบบนี้นะรับเสด็จปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะน้องเปิดไว้ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ <laughs> คุณลุงไม่อยากบอกตัวเลขเลยแต่น้องอยากเล่นเลขนั้นจริงๆแต่ว่าต้องแบบว่าเออเนอะ น้องว่าเขาก็จะแบบว่าคนก็จะดักแบบน้องหมดอ่ะ นี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะรับเสด็จปีสามหกนะคะรับเสด็จนะเหรียญนี้น้องเปิดไว้ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะหลวงพ่อคูณรับเสด็จ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะน้องน่าจะเปิดรายการครบทุกรายการแล้วเนี่ย มาพูดคุยมาพูดคุยกันได้นะไม่ชอบเข้าหาได้นะคะพูดคุยกันได้นะคะฝากพี่ๆกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะกับช่องแม่บ้านเซียนพระนะคะเรารับประกันพระแท้นะคะทุกรายการนะพี่สามารถมาหาแนนได้ทางนี้นะคะรวดเร็วทันใจที่สุดแล้วนะหรือท่านใด สะดวกด้านล่างแนนปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะช่องทางติดต่อทาง ไอ ดี ไลน์ ค่ะใส่แอดด้านหน้า ศูนย์ สาม หนึ่ง ดับเบิลยู เจ ที เอ็ม เอ็น นะคะพิมพ์ติดๆกันมาได้เลยขึ้นว่าแม่บ้านเซียนพระนะคะพี่สามารถขอรูปเพิ่มเติมได้ทุกรายการเลยนะคะ อ่ะ มีอีกหนึ่งเหรียญมาแบ่งปันให้พี่ๆได้เก็บกันเป็นเหรียญที่ระลึกรัชกาลที่เก้า อ่ะมาพร้อมซองแบบนี้นะคะอนุสรณ์มหาราชนะเก้าร้อยบาทค่ะ เก้าร้อยบาทนะคะมาพร้อมซองเดิมๆแบบนี้นะคะเก้าร้อยบาทนะเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะรัชกาลที่เก้านะเก้าร้อยบาทพร้อมเดินทางนะคะขนส่ง อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทยเท่านั้นนะคะเหรียญนี้เก้าร้อยบาทเผื่อพี่ท่านใดนะคะอยากเก็บอยากสะสมไว้ให้ลูกหลานดูนะคะก็สามารถทักมาได้ค่ะ อ่ะพี่ที่เพิ่งเข้ามาชมรายการไหนนะคะพี่บอกน้องได้นะนาคปกด้านบนยังมีแบ่งปันให้อยู่นะคะพี่สำหรับพระนาคปกนะหลวงพ่อเกษมปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะ ได้เป็นคู่แบบนี้เลยนะคะนาคปกข้างบนนะคะได้เป็นคู่แบบนี้เลยนะมงคลเกษมหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคู่นี้ห้าร้อยบาทค่ะ คู่แบบนี้ห้าร้อยบาทนะเป็นเนื้อทองแดงแล้วก็กระไหล่ทองนะคะเผื่อพี่ท่านใดอยากไปเก็บไว้นะสามารถทักมาได้ค่ะ เดี๋ยวน้องซูมออกไม่ได้แล้วน้องต้องถอยกล้อง นี่ ดูรายการไหนอยากทราบราคาองค์ใดนะคะพี่พิมพ์กันมาได้นะใครไม่สะดวกทักหลังบ้านมาได้นะคะเดี๋ยวน้องถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ทุกรายการเลยค่ะ อืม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  ฝากพี่ๆกดติดตามทั้งหมดไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนะน้องขอดูหลังบ้านแป๊บหนึ่งนะคะพี่ พี่ที่รับชมย้อนหลังก็เหมือนเดิมค่ะ พี่สามารถทักมาได้ค่ะ ชมเดิมบาง หลวงพ่อกวย แล้ว ชมกรมหลวง ทักมาได้นะคะ เดี๋ยวน้องถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะ ก็วันนี้ก็มีรายการประมาณเท่านี้นะ พี่ท่านใดยังไม่ทราบราคานะคะ สามารถบอกน้องได้นะ เดี๋ยวน้องทวนราคาให้นะคะ อ่ะ เราท่องทวนราคาอีกหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวเราลงไลฟ์กันดีกว่า เดี๋ยวเราลงไลฟ์กันดีกว่า ขอทวนราคาอีกหนึ่งรอบนะคะ สำหรับเหรียญนี้นะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ เป็นบล็อกนอนเนน บล็อกนอนเนนแบบนี้นะคะ หลวงพ่อทวดนะ ใช่ พี่เป้ขึ้นไลฟ์ทุกวันค่ะ น้องแม่ไลฟ์ทุกวันเลยค่ะ น้องทำงานให้เขาอยู่ รับส่งพี่เป้ รับส่งลูกหมดเวลาแล้วค่ะ ใต้ร่มเย็นนะคะ ปีสองหกนะ เหรียญนี้นะคะ ใต้ร่มเย็นปีสองหกนะ เป็นบล็อกนอนเนนน้องเปิดไว้ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นรับเสด็จ เอ้ย เป็นใต้ร่มเย็น ตาน้องไปดูในช่องไลน์หลังบ้าน องค์นี้นะคะ พี่เป้ปรับไฟให้แล้วมันไปไหนแล้วเนี่ย นี่ นี่ถ้าเดินสนามได้ด้วยนะ พี่เป้น่าจะให้น้องเดินสนามด้วย ใครยังไม่มีเก็บนะคะ สำหรับเหรียญนี้นะคะ ตอนนี้ราคาน่าเก็บนะ สำหรับหลวงพ่อเกษมกรอบรูปนะคะ ปีสามหกนะ น้องเปิดไว้ หนึ่งพันสามร้อย บาท ฝากพี่ๆกดติดตามทั้งหมดไว้ด้วยนะคะ ขอยอดซับหน่อยนะ ขอยอดซับหน่อยนะคะ พี่ๆ พี่ท่านใดยังไม่กดติดตามน้องฝากหน่อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวน้องเปิดราคาเลยแล้วกัน น้องเปิดราคาแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่เนาะ อาจารย์หนู อาจารย์หนู แปดร้อยบาทค่ะ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะคะ องค์นี้นะคะ เป็น บล็อกหางหงส์ บล็อกหางหงส์นะ องค์นี้น้องเปิดไว้ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ เต่าเจ้าสัว หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ เนื้อทองแดง เต่าเจ้าสัวนะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวนะพี่กล้องเขาไม่โฟกัส หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับเหรียญพัดจีนนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะสำหรับเหรียญพัดจีน เจ้าสัวรุ่นหกนะคะ น้องเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับเหรียญเจ้าสัวรุ่นหกนะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ รุ่นสามพิมพ์เล็กนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ หลวงปู่แหวน รุ่นเราสู้ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ คุกเข่าหลวงพ่อแดง สองพันห้าร้อย บาท เป็นบล็อกสามชาย อ่า เนื้อดินสีดำนะคะ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะคะ สามพันห้าร้อย บาทนะ น้องเปิดราคาให้ทุกองค์ทุกรายการแล้วนะคะ ส่วนองค์นี้นะคะ รับ รับเสด็จปีสามหกนะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ทักมาได้ค่ะ น้องทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ขอรูปเพิ่มเติมได้ทุกรายการเลยนะคะ ก็ต้องแม่บ้านเซียนพระนะคะ วันนี้มีพี่ท่านใดสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ วันนี้น้องมาไม่ได้นัดพวกพี่ๆเลย ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่พี่ๆเข้ามารับชมอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ จริงๆแล้วช่องน้องใหม่แบบน้องมีพี่เข้ามากันเยอะขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ยอดซับก็ไม่มีด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์พี่เป้นะคะ น้องต้องขอตัวไปเตรียมตัวก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในไลฟ์หน้านะคะ ฝากติดตามกด ซับสไครบ์ กดหัวใจให้ช่องแม่บ้านเซียนพระไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ พี่ๆขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมน้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ